เกียร์ถอยหลังของคนเกิดวันพุธกลางวันเป็นยังไง การปะทะกัน การพูดจาหมิ่นเกียรติ การหยามเกียรติ หรือการใส่ร้ายป้ายสี การโกหก การใส่ความ การที่เอาข้อมูลผิดๆ มาทำให้คนอื่นคิดว่าคนวันพุธกลางวันเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นที่ไม่เป็นความจริง สิ่งเหล่านี้จะทำให้คนวันพุธกลางวันถอยหลังค่ะ เพราะว่าคนวันพุธกลางวันเวลาที่เขาจะทำอะไรเขารู้ตัวเองอยู่แล้ว ว่าเขาทำอะไร ทำทำไม ทำเพื่อใคร มีขอบเขตแห่งการทำแค่ไหน เขาจะมีกรอบของการใช้ชีวิตที่ชัดเจน ดังนั้นการดำเนินชีวิตของคนวันพุธกลางวัน เป็นคนที่เข้าใจตัวเองและรู้จังหวะชีวิตของตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่คนวันพุธกลางวันเริ่มจับได้แล้วว่าเขาถูกโกหก เขาถูกหลอกลวง เขาถูกใส่ข้อมูลผิดๆ หรือมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยปกติ wording วาจาการใช้อะไรต่างๆ ที่ทำให้เขาเป็นคนที่ถูกโยนความผิดมาให้ เมื่อนั้นแหละคือเกียร์ถอยหลังของคนเกิดวันพุธกลางวัน แล้วความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันจะถอยหลังได้ยังไง คนวันพุธกลางวันทนไม่ได้หรอกนะคะ ที่จะอยู่กับคำโกหก ทนไม่ได้หรอกที่จะอยู่กับการหลอกลวง เพราะคนวันพุธกลางวันเขาเก่งในเรื่องของการจับผิดอยู่แล้ว ถ้าวันนี้เขารู้ว่าอีกฝ่ายโกหก ตอแหล สตรอเบอรี่ หลอกลวง หรือทำให้เขาอะเป็นคนที่เหมือนกับ stupid โง่มากในสายตาของคนอื่น คนวันพุธกลางวันอยู่จุดนั้นไม่ได้ เขาจะเริ่มถอยทีละก้าวทีละก้าว จนวันหนึ่งเมื่อเขาถอนสมอออกมาได้ เขาถอนใจออกมาได้ คนวันพุธกลางวันจะไปต่อได้แบบไม่กลับมาอีกเลย แล้ววันนี้คุณถอยหลังแบบไหนคะ?